ฝุ่น EM มาแล้วอุตรดิตถ์อะ อำเภอตอนอะ EM มาแล้ว
คล้ายจันทราที่อับแสงล้านดวงดาวมืดมน
สวัสดีครับ พิกัดชาวนานะครับ
คล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
วันนี้ เพิ่ง
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับ
นวด พระอาจารย์ เสร็จไป นะฮะ วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับ
ใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ
สักแป๊บหนึ่งฟังเพลงก่อน นะครับ
โลกใบเดิมที่สดใส
ก็ท่านใดนะครับ
ไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลพันเปลี่ยนแปลง
มีเซล อ่ะ
ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง
โอเค ครับผม
หัวใจ
ท่านใดที่มีปัญหานะครับเรื่องปัญหามอดนะฮะขึ้นข้าวนะครับก็บางคนก็ใช้ช้อนสแตนเลสนะครับก็ ผู้ช่วยนะฮะ เค้ก แสดงว่าอาจารย์เขาอยากเข้ากล้องเขาอยากมียอดไลค์ใน YouTube คือจริงๆก็เอารวบรัดตัดตอนอะไรไม่อยากให้เห็นภาพผมมากนะท่านใดที่มีปัญหาเรื่องข้าวเป็นขึ้นมอดนะฮะมอดขึ้นข้าวนะครับไปดูเลยสั้นๆนะครับ นี่นะครับก็เป็นใบมะกรูดนะฮะที่ขึ้นตามสมุนไพรตามบ้านของเรานะใบมะกรูดนะครับบางคนใช้กระดองปูบางคนใช้ ช้อนสแตนเลสนะครับพวกนี้เขาบอกมันแพ้กันนะอย่าไปเชื่อนะฮะบางทีก็ใบมะกรูดแน่นอนนะฮะ ของในวัดนะฮะต้นอยู่นู่นนะครับแล้วก็ทำการให้ที่เค้กตัดมานะฮะแล้วก็เอาใบมะกรูดนะมาโรยในข้าวสารฮะหาพื้นที่ ประเภทถาดพวกนี้นะฮะ ถาดรองที่มันจะไต่ขึ้นง่ายนะฮะลักษณะเนี้ยฮะนี่ที่เอาใบมะกรูดลงไว้นะครับเห็นไหม ขึ้นขอบข้างแล้วพวกนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยขึ้นมา ใกล้ๆนะครับ เนี่ย ถ้าได้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะแพ้ใบมะกรูดครับเพราะว่าถ้าเกิดได้กลิ่นใบมะกรูดพวกนี้มันจะหนีนะฮะหนีไม่อยู่นะก็โดดหนีเลยครับนี่มันจะขึ้นขอบข้างมาสำหรับถาดนี้ก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมใส่ใบมะกรูดแล้วประมาณ15 นาทีนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีหมกอยู่ในข้าวนะฮะไม่มี พวกนี้ได้กลิ่นนะมันจะออกฮะ ครับผม นี่ออกนี่ก็เราก็เมื่อปกติข้าวมันจะเป็นอย่างนี้นะ
เวลาไป ประกาศไอ้กฐินน่ะ
นะฮะข้าวมันจะขึ้นอยู่นี้นะครับแม็กถุงให้อะไรยังไงมันก็เข้านะมันเจาะได้นะเห็นรูเจาะนะรูเจาะ มันจะเข้าไปแล้วก็ทำการไข่แล้วก็ กินนะฮะข้าว เมื่อเรา นำใบมะกรูดออกนะพวกนี้พอมันออกเสร็จแล้วเราก็เอาใบมะกรูดออกใบมะกรูดออกแล้วก็เทใส่กระติกแล้วก็ปิดฝาไว้ กระติกก็ควรจะเป็นกระติกน้ำอย่างเงี้ยนะเพราะว่าการมันจะเข้าไม่ได้นะเป็นกระติกน้ำ นะครับ กำลังออกเลยนะครับ โอเคใส่เสื้อเรียบร้อยแล้วก็ทริปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพ่อบ้านยุคใหม่นะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องข้าวนะครับ เป็นมอดขึ้นนะฮะมอดขึ้นข้าว บางทีอยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่เราซื้อมาเราก็ไม่รู้นะฮะบางทีมันก็ขึ้นเต็มพวก ในถุงก็ดีในกระสอบข้าวก็ดีนะฮะถ้ามีปัญหาก็ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยก็นำมาฝากกันนะก็เอาใบมะกรูดเอาไปโรยๆแล้วก็เอาหมกไว้ตรงข้าวสารนะฮะแล้วทีนี้ก็พอมันได้กลิ่นขึ้นมาแล้วก็มันก็จะบินหนี นะฮะก็ฝากไว้เกล็ดเล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วก็ ปราศจากมอกนะฮะมอดนะครับแล้วก็ถุงข้าวก็ สะอาดนะฮะโอเค แห่ขันหมากมานะฮะผู้ช่วยนะครับไงก็ฝากช่องพิกัดชาวนาด้วยนะครับก็มีสาระนะฮะในช่องเดี๋ยวนี้เริ่มมีสาระนิดหน่อยนะ แต่ก่อนในทำช่องไม่ค่อยมีสาระนะฮะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็นำมาฝากกันนะอย่าลืมติดตามช่องพิกัดชาวนานะครับสวัสดีครับ